อย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่อง HK Auto Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์หายาก รถใหม่รถหรูและยานยนต์สุดพิเศษจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับยานพาหนะสุดคลาสสิกที่หายากมาก และแทบไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน นั่นคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Rolls Royce RV Motorhome ยนตรกรรมที่รวมความหรูหราของ Rolls Royce เข้ากับการใช้งานจริงของรถบ้านอย่างลงตัว ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ยุคที่รถยนต์หรูหราเริ่มก้าวเข้าสู่โลกของยานยนต์ขนาดใหญ่และการเดินทางแบบครอบครัว Rolls Royce เองก็ได้สร้างผลงานพิเศษที่ไม่ได้เน้นเชิงพาณิชย์ แต่เป็นการโชว์ศักยภาพของวิศวกรรมและงานฝีมือระดับสูง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Rolls Royce RV Motorhome ถือว่าเป็นผลงานต้นแบบที่สะท้อนให้เห็นว่าความหรูหราไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่รถซีดานหรือคูเป้ แต่ยังสามารถถ่ายทอดไปสู่ยานยนต์เพื่อการพักผ่อนและการท่องเที่ยวได้อย่างสง่างาม ภายนอกของ Rolls Royce RV รุ่นนี้ถูกออกแบบด้วยความใส่ใจทุกรายละเอียด กระจังหน้าแบบตาข่ายพร้อมตราสัญลักษณ์ Spirit of เอช อี ซี อันเลื่องชื่อยังคงอยู่แม้จะเป็นรถบ้านแต่ก็ไม่สูญเสียเอกลักษณ์ของความเป็น Rolls Royce ขนาดตัวถังยาวใหญ่คล้ายรถโค้ชหรูในยุคนั้น เส้นสายภายนอกเต็มไปด้วยความคลาสสิก ใช้โทนสีหรูหราที่สะท้อนรสนิยมของเจ้าของรถ ส่วนกระจกบานใหญ่รอบคันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและทำให้ภายในดูกว้างขึ้น เปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ภายในตกแต่งด้วยไม้แท้คุณภาพสูง หนังแท้ระดับพรีเมียมและผ้าม่านที่ออกแบบมาเฉพาะสไตล์ยุค เจ็ดสิบ พื้นที่นั่งเล่นถูกจัดวางอย่างหรูหรา พร้อมโซฟานุ่มสบายโต๊ะกลางสำหรับการพูดคุยและรับประทานอาหาร มีห้องครัวขนาดเล็กติดตั้งอุปกรณ์ครบครันในยุคนั้น เช่นเตาแก๊สตู้เย็นและตู้เก็บของอย่างเป็นระเบียบ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่นอนที่สามารถรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสะดวกสบาย การออกแบบทุกอย่างคำนึงถึงความผ่อนคลายและความสะดวกในการใช้ชีวิตบนท้องถนน เรียกได้ว่ารถบ้านรุ่นนี้สามารถเป็นบ้านหลังที่สองได้จริงๆ สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นกว่ารถบ้านทั่วไป คือการตกแต่งที่แสดงถึงความเป็น Rolls Royce อย่างแท้จริงหรูหราเหนือระดับแม้จะเป็นการพักค้างแรม ในด้านสมรรถนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Rolls Royce RV Motorhome ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ขนาดใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบและนุ่มนวล การขับเคลื่อนเต็มไปด้วยพลังและเสถียรภาพแม้จะมีขนาดและน้ำหนักมากเกินกว่ารถเก๋งทั่วไป ระบบการสะเทือนแบบนุ่มพิเศษช่วยให้การเดินทางยาวไกลเต็มไปด้วยความสบาย ผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากถนน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจด้านวิศวกรรมที่ Rolls Royce ถ่ายทอดออกมาอย่างไร้ที่ติ แม้จะเป็นรถที่ผลิตขึ้นในจำนวนที่น้อยมาก และหลายคนมองว่าเป็นรถต้นแบบ แต่ Rolls Royce RV Motorhome รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความพิเศษที่หายากมากในวงการยานยนต์ บางคันยังคงถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์หรือคอลเลกชันส่วนตัวของนักสะสม ทำให้มันกลายเป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ ไม่ใช่เพียงเพราะมันคือรถบ้านแต่เพราะมันคือ Rolls Royce ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง เมื่อพูดถึงความคุ้มค่าในยุคปัจจุบัน หากมีการนำกลับมาโชว์หรือประมูล รถรุ่นนี้จะมีมูลค่ามหาศาลอย่างแน่นอน เพราะมันไม่ได้เป็นแค่รถสำหรับการเดินทาง แต่มันคือตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์และความกล้าของผู้ผลิตยานยนต์หรูระดับโลกในยุคสมัยนั้น สำหรับแฟนๆที่ชื่นชอบรถคลาสสิกและรถหายาก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Rolls Royce RV Motorhome ถือเป็นหนึ่งในตำนานที่น่าจดจำและควรค่าแก่การศึกษา หากพูดถึง Ferrari ทุกคนคงนึกถึงซูเปอร์คาร์ตัวแรงที่โลดแล่นอยู่บนสนามแข่ง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีการสร้างรถต้นแบบที่ rare กว่า Ferrari RV Motorhome ออกมาจุดประสงค์คือเพื่อแสดงศักยภาพและความเป็นไปได้ในการผสานความสปอร์ตเข้ากับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน และถึงแม้มันจะไม่ได้ถูกผลิตจำนวนมาก แต่เพียงแค่แนวคิดก็น่าทึ่งจนทำให้หลายคนยังคงพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Ferrari RV Motorhome นั้นแตกต่างจากรถบ้านทั่วไปโดยสิ้นเชิง เส้นสายภายนอกยังคงกลิ่นอายความสปอร์ตที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari ตัวถังถูกออกแบบให้เพรียวลมมากกว่ารถ RV ยุคเดียวกัน ฝากระโปรงหน้าที่ยาวกระจังหน้าทรงเฉียบและไฟหน้าทรงกลมแบบคลาสสิกผสมกับโครงสร้างของรถบ้านขนาดใหญ่ที่ให้พื้นที่ภายในกว้างขวาง ภาพรวมคือการรวมร่างระหว่างซูเปอร์คาร์และรถบ้านที่หรูหรา เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่ล้ำยุคสำหรับยุค เจ็ดสิบ พื้นที่ภายในถูกจัดวางอย่างชาญฉลาดเพื่อให้มีทั้งความสปอร์ตและความสะดวกสบาย เฟอร์นิเจอร์บุด้วยหนังแท้คุณภาพสูง พื้นไม้จริงและโทนสีที่สะท้อนความหรูหราตามแบบฉบับเฟอร์รารี่โซนห้องนั่งเล่นมีเบาะนั่งนุ่มสบาย โต๊ะกลางขนาดกระทัดรัดห้องครัวเล็กที่เพียบพร้อมด้วยอุปกรณ์สำคัญ และห้องนอนที่สามารถรองรับการพักผ่อนได้จริง สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากรถบ้านทั่วไป คือการตกแต่งที่ยังคง ดี เอ็น เอ ของ Ferrari เช่นพวงมาลัยสปอร์ตมาตรวัดความเร็วสไตล์รถแข่งและรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่สะท้อนความเป็นแบรนด์อิตาลีสุดหรู แม้จะเป็นรถบ้านแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์แห่งความเป็นซูเปอร์คาร์อยู่ในทุกมุม ด้านสมรรถนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Ferrari RV Motorhome ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ วี สิบสอง ที่ขึ้นชื่อในยุคสมัยนั้นให้กำลังมหาศาลที่มากกว่ารถบ้านทั่วไปหลายเท่า แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่และหนักแต่ก็ยังคงมีสมรรถนะที่ดุดันและให้ความเร้าใจในการขับขี่ ระบบกันสะเทือนถูกปรับให้รองรับการใช้งานแบบ RV แต่ก็ยังคงความนุ่มนวลและเสถียรสมกับชื่อ Ferrari การเดินทางไกลด้วยรถคันนี้จึงเป็นทั้งความสะดวกสบายและความตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน สิ่งที่น่าประทับใจคือ Ferrari RV Motorhome ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อการแสดงโชว์เท่านั้น แต่ยังถูกใช้งานจริงในบางกรณีโดยเฉพาะในกลุ่มนักสะสมหรือลูกค้าที่ต้องการความแตกต่างในยุคนั้น อย่างไรก็ตามมันยังคงเป็นรถที่หายากมากและแทบจะไม่มีโอกาสเห็นในท้องถนนปกติ ทำให้มูลค่าในปัจจุบันสูงขึ้นอย่างมหาศาล หากมีการนำไปประมูลก็คงสร้างความฮือฮาในวงการรถคลาสสิกอย่างแน่นอน สำหรับแฟนๆ Ferrari และผู้ที่หลงใหลในรถแปลกหายาก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Ferrari RV Motorhome คือตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะแตกต่าง มันสะท้อนให้เห็นว่า Ferrari ไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ในสนามแข่งหรือบนถนนซูเปอร์คาร์ แต่ยังสามารถขยายแนวคิดไปสู่ยานยนต์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตและการท่องเที่ยวได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือรีวิวเกี่ยวกับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Ferrari RV Motorhome รถบ้านสุดหรูที่หายากและแตกต่างที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวของมัน หากคุณชอบการรีวิวรถหายากรถหรูและรถใหม่จากทั่วทุกมุมโลก อย่าลืมกด Subscribe และติดตามช่อง HK Auto Review เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจ